คั้นส้มผักกินกับหยังกะแซ่บ ลองเบิงลองเบิง ง่ายๆเลย ล้างผักให้สะอาดก่อนล้างแช่ด้วยน้ำส้มสายชูก่อนนะคะ ล้างเสร็จแล้วเอาเกลือโรยนะคะ โรยทิ้งไว้สักพักหนึ่ง แล้วเราค่อยมาคั้นน้ำผักออกนะคะ การที่เราเอาเกลือมาโรยหมักไว้นะคะ มันจะทำให้เราคั้นผักได้ง่ายนะคะ โดยเฉพาะต้นหอมมันจะมีกลิ่นแรง บางคนจะไม่ชอบนะคะ เราก็จะโรยเกลือแล้วก็เอามาคั้น ทำให้คั้นง่ายนะคะ แล้วก็พยายามคั้นให้มันอ่อนจนน้ำออกมาหมดนะคะ แล้วเราก็บีบออกนะคะ เมื่อเราคั้นแล้วจะสังเกตเห็นว่าน้ำของผักจะเยอะมากนะคะ ซึ่งมันเป็นกลิ่นของผักเนี่ย จะมีกลิ่นเหม็นเขียวนะคะ เราก็คั้นออกนะคะ บีบออกให้ได้เยอะที่สุดนะคะ ปั้นน้ำออกจากผักให้ได้เยอะที่สุดนะคะ ปั้นออกไปเลย แล้วความอร่อยก็จะเกิดขึ้นค่ะ ปั้นแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเราบีบน้ำออกจากผักหมดแล้วนะคะ แล้วก็มาผสมใหม่นะคะ โดยเอาผักมาคนผสมให้เข้ากันแล้วเติมน้ำลงไปนะคะ น้ำดื่มนะคะ น้ำสะอาด เติมลงไปกะประมาณให้มันท่วมท่วมผักนะคะ แล้วก็เอามือคนๆดูนะคะ มือล้างสะอาดแล้วนะคะ เมื่อเติมน้ำเสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำตาลนะคะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็อีกครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ชิมรสดูผสมให้เข้ากัน ชิมดูว่ารสชาติถูกปากโอเครสนี้ไหม น้ำตาลที่เราเติมลงไปเนี่ยมันจะไปเพิ่มจุลินทรีย์ทำให้จุลินทรีย์เนี่ยทำงานได้ดีนะคะ แล้วก็ทำให้ผักเราเนี่ยเปรี้ยวนะคะ รสชาติก็จะเปรี้ยวแบบกลมกล่อมนะคะ ถ้าชิมรสแล้วเราโอเคแล้วก็นำไปใส่กระปุกได้นะคะ ถ้าเราไม่ยังไม่ชอบรสเราก็สามารถเติมน้ำตาลได้อีกนะคะ แต่อย่าเติมเกลือนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มค่ะ บรรจุลงในกระปุกได้เลยค่ะ หลังจากนั้นพรุ่งนี้เช้ากินได้เลยจ้า